สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาพาทุกคนเล่นกิจกรรมรับสมอทองฟรีนั่นเองครับผม
Vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
กิจกรรมนี้เล่นไม่ยากครับผม แต่ว่าคนที่มี WeChat กับ คิว คิว เนี่ยจะสะดวกหน่อย เพราะว่าจะสามารถแชร์โค้ดได้ แต่คนที่ไม่มี WeChat หรือ คิว คิว เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใส่ได้แค่โค้ดของเพื่อนที่แชร์มาอย่างเดียว ให้ทุกคนนะครับสังเกตมาที่ทางขวาบน ตรงป้ายเนี่ยมันจะมีป้ายที่เป็นรูปลูฟี่อยู่ พอทุกคนเลื่อนมาถึงป้ายที่มีลูฟี่นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ ทีนี้กิจกรรมนี้ผมคิดว่าน่าจะเวล สี่สิบ ขึ้นไปถึงจะทำได้นะครับ เราจะต้องเก็บแต้มให้ครบ สามร้อย แต้ม และเราจะได้ของที่อยู่ตรงนี้เลย สิ่งที่จำเป็นจริงๆเลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือสมอทอง บอกเลยว่าสมอเนี่ยหายากมากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเล่นยังไงล่ะกิจกรรมนี้ ให้ทุกคนสังเกตทางซ้ายนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ อ่า ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันมีอะไรขึ้นมา ให้กดไปที่ทางขวาหรือว่าไอ้ตัวที่แดงๆเนี่ยสำหรับคนที่มี คิว คิว หรือ WeChat ให้กดนะครับ กดไปหนึ่งทีปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะมีแอปพลิเคชันของทางค่ายจีนนะครับ พวกแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะเป็นการรองรับการแชร์ของเกมนี้นั่นเอง ให้กดไปที่รูปดาวนะ ผมแนะนำให้กดไปที่รูปดาว แต่ว่าถ้าคนมี WeChat หรือ คิว คิว ก็กดไปที่แอปนั้นเลย นี่ผมกดไปรูปดาวแล้วก็รอสักครู่ อ่า ทีนี้จะสังเกตว่ามีรูปภาพแล้วกดไปดูรูปภาพก่อนปุ๊บ นี่เรียบร้อย อันนี้คือโค้ดของผม ห้าสองแปดเก้าหกหนึ่งหนึ่งหก ถ้าใครใจดีก็ฝากใส่ให้ด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการแคปรูปครับผม แคปรูปหนึ่งที แป๊กแบบนี้เลย และก็เอาไปให้เพื่อน หรือไม่ก็จดจำเลขโค้ดตรงนี้เอาไปให้เพื่อนใส่นั่นเองครับผม ข้อจำกัดในการใส่ก็คือวันหนึ่งสามารถให้เพื่อนใส่ได้ทั้งหมดสามครั้ง และเพื่อนที่ใส่ให้เรานั้นก็ใส่ให้เราได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งวัน วันต่อมาก็สามารถใส่ได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะหมดประมาณห้าทุ่มของวันที่สิบเอ็ดนั่นเอง โอเค ทีนี้แล้ววิธีใส่วิธีใส่ก็ง่ายมากๆครับผม ให้มาสังเกตทางขวานี่เลย ทีนี้เราก็ใส่รหัสที่เราได้มานะครับ สำหรับคนที่ไม่มี WeChat หรือคนที่ไม่มี คิว คิว แชร์รหัสของตัวเองนะ ถ้าใส่รหัสของเพื่อนผมก็คิดว่าน่าจะได้แต้มเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะได้น้อยกว่า หรือได้เท่ากัน ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทีนี้พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดมาที่ตัวทางขวาหรือตัวม่วงๆตัวนี้นะ ทีนี้ก็จะเป็นการกรอกรหัสเรียบร้อยนั่นเองครับผม โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม